สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บ้านศรีวิไลทุกคนมื้อนี้เฮา บ่มีข่าวสารเกี่ยวกับอีหลาให้เบิ่งเลยเพราะว่ามื้อนี้อีหลาเป็นมื้อเดินทางเข้าทางกทมเนาะเข้าทางกรุงเทพมหานครเพื่อมา ไองานบ่เลยบ่มีคลิปอีหยังให้ FC ได้เบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิเอา ย่านพ่อแม่ FC คิดฮอดอีหลา บ่มีคลิปให้เบิ่งเลยมีคลิปเดียวหนึ่งมื้อนี้ก็เลยเอา ช่วงไลฟ์สดเมื่อคืนนี้มาให้ FC ได้เบิ่งที่หลังจากเพิ่นไปถ่ายสิ่งเพลงมาเนาะเพิ่นก็มาไลฟ์สดอีหลาก็ปวดแขวนำเด้เมื่อคืนนี่แต่สปิริตการเป็นนักร้องนี่สุดยอดอีหลี ขนาดปวดฟันปวดแขวก็ ไลฟ์สดก็จนจบพู้นละ เก่งคักอีหลีสำหรับอีหลาธิดาลาวเอาเฮาไปเบิ่ง พร้อมๆกันเลยค่ะเฮาสิตัดมาให้ FC ได้เบิ่งบางช่วงบางตอนเพื่อไผบ่ทันเข้ามาบ่ทันเพิ่นไลฟ์สดเมื่อวานนี่เนาะเอาไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า
ดาวค่ะ กวดกว
มื่อนี้น้องธิดาเล่าเจ็บเขียวได้เลยค่ะ
ด เจ็บแขว
อีหลาเก็บแขวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า น้องธิดาเราไปกินต้มโจ๊กใช่ไหมคะ แล้วก็ไปย่ำลูกชิ้น
ไปย้ำลูกชิ้น
ไปย่ำลูกชิ้นแล้วมันก็เข้าแค้ว
<laughs> โอ้ย
เข้าแค้วแล้วก็หาไม้มาจิ้มอ๋ออย่าบอกนะ
โอ้ยแต่ละตนศาสตร์เนาะ
ปวดแขวพี่น้องเอ้ยแต่กับทน
ขอบคุณแม่เอ้ยอัน อีหลาถือเข้าเจ้าแหกเอาเงินในบัญชีว่าสิไปเฮ็ดแขวพะนะเขาพนันเอาซ้ำซุ่มอันบ่ดีหลายนะเอาเงินอีหลาไปอีหลาก็เลยว่าได้เฮ็ดแขวได้เจ็บแขวอดเอาซะก่อนลูก
ไลฟ์สด จนจบ เก่งคัก
โอ้ยเนาะ
อดเอาซะก่อน แต่ได้โสด
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้
แต่งหน้าสวยเป็นสาวเลยแต่งหน้าเฮ็ดผมทรงนี่เป็นสาวเลย
6 บทเพลงแห่งความคิดฮอดนะคะสืบสานตำนานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
วันที่ 10 แล้วเด้อ FC เด้อสืบสาน
จะปล่อยวันที่ 10 นะคะ 9 โมงตรงนะคะ1เพลงต่อ10 นาทีค่ะ
เพลงอีหยังไงลูก
10 นาทีต่อ1เพลงมีเพลง
ฮะ
สาวนาผวารักสาว
อ่ะ
สาวนักภาวรักสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
กระสินสิ้นหวัง วันที่มีรักเดียว
วันพี่มีรักเดียว
พอแล้วมาแต่งน้ำตาหลุดบนที่นอนฝันรักฝันร้าย
พอแล้วพอแต่ง น้ำตาหลุดบนที่นอนแล้วก็ฝันรักฝันร้ายเด้อ
หกเพลงนะคะใน
FC
ช่วงนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาเด้อเนาะ
วันที่10
ขอบคุณค่ะ
บทเพลงแห่งความคิดฮอด
คิ
สืบสานต่อโดยธิดาลาว
ดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ
ย่าน FC บ่มีแนวเบิ่งซั่นเด้
จนซึมเสือบ่มี
พอก็มาย้อนเบิ่งเอาก็เลยมาอัดมัดรวมให้
สา
FC ได้เบิ่ง
แม้
ไปพร้อมๆกัน
แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า
สินอนแล้วล่ะ FC นี่ง่วงแล้วแต่ตาก็สิหลับแล้ว
ยังนั่งกินข้าวกะจมหา
ก็เลย
ขอบคุณดาว100 ดวงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน
บ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ
เป็นห่วงหลาย
มื้อนี้เพิ่นเดินทาง เพิ่นเลยบ่ค่อยมีคลิปมาลง เดินทางเข้ากรุงเทพฯ แต่ถ้ามื้ออื่นน่าสิไปสมาคมคนสายตามั้งมื้ออื่น ถ้าจำบ่ผิดนะ ตามแผนที่พระครูเพิ่นบอก
ยานที่มีผัวเมีย สิทำให้รักภาวะสาวเจ้านา
ใส่ชุดผู้ไทยบ่นี่ สวย เป็นสาวเลย
ยังคอย
ไอ้พี่น้องเอฟซีเบิ่งทางใดเม้นมาคุยกันเด้อจ้ะ
นี่ล่ะ ประมาณนี้ละ
มีเงินสิ
สิโอนให้เด้
โอ้
สิซอยออก
ออกค่าเฮ็ดแข้วบ่หรือไง
ทำแหวบ่
โอ้ ออกค่าทำแข้วให้เด้อ ว่าซั่นนะ
ค่าลกแข้วบ่
สิออกค่าลก
แข้วให้เพิ่นว่า
อันนี้บ่แม่นเรื่องเว้าเล่นเด้อค่ะ อีหล่าลาวปวดแข้วอีหลีค่ะ นะคะ
อยู่กับแม่เจี๊ยบหลายหน้าคือแม่เจี๊ยบเลยบาดทีนี้ เอ้า คือกันไปเบิดโลด อยู่กับพี่ใหญ่ก็หน้าคือพี่ใหญ่
ไทยเนาะ ลาวเป็นคนอันต่างชาติมานะคะ บ่สามารถที่จะใช้บัตรอิหยังได้นะคะ ก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายสูงแหน่จักหน่อย หาเงินซะก่อนอีหล่า หาเงินซะก่อน อดเอา
เฮ้ย อยู่เป็นฝรั่ง
เออ อดเอา อดเอา
ยิ้มสวย ยามยิ้มนางยิ้มสวย
ข้าวก็กินได้แต่โจ๊กค่ะ พ่อแม่แม่เอ้ย กินได้แต่โจ๊กนะคะ แนวอื่นกินบ่ได้แม่น เพราะว่าเราจะเจ็บแข้วเรา
ต่อจากนี้หนูจะไม่กินอีกแล้ว
เมื่อกี้กินอะไรไปนะ
โจ๊กหมูฮะ
โจ๊กหมูเมื่อกี้น่ะ หนูไม่กินอีกแล้วนะ
เออ
มันติดแข้ว
มันเข้าแข้ว
มันเข้าแข้ว
กินไหม
โอ้ เราก็อยากเนาะ มาลูกอีหล่าไก่แม่ยำให้ก่อนก็ได้เด้อล่ะ เออ เดี๋ยวแม่สิยำให้ เราต้องเอาให้กินก็ได้
สาวกาฬสินธุ์ 10 บาท
เจ็บแข้วบ่พอ แข้วปลอม
อ่ะ สาวกาฬสินธุ์
นะคะ
เสียงดีค่ะ
สวัสดีพ่อรักพร้อมทีมงานด้วย
สวัสดี ทักทายพนักพร้อมทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับพระดักคือสำหรับขอเสียงพระดักนะคะ เออ แม่เจี๊ยบก็ถ้าลืมเนี่ยพระดักว่าอันแม่เจี๊ยบเนี่ยพระดักสิรับผิดชอบสิเลี้ยงหนูสันบ่ลืมได้จือคือหยังนี่เด้
น้องธิดาเล่าบ่ทันลืมได้พอดักไว้สิซื้ออันยังก่อผักบุ้งอัน
ครับ เออ
ผักบุ้งโลละ10,000น่ะบ่ลืมบ่เคยลืม กำลังกา
กล้าแล้ว กล้าแล้วเนาะอีหลานเนาะเอ้
จ้ะ
ย
เสียแรงที่น้องเดียวรอเขาก็สิ้นบัตรพอเงียบหายไปเลย
ขอบคุณดาว50 ดวงนะคะ
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวันเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบกระเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจลอยด่างโศกเศร้าโศกา ผู้ต่ำน้อยวาสนา ผู้ต่ำน้อยวาสนามันเจ็บผู้เราไปหาเขาข้างเดียว ลีโอบังน้ำของตัวได้แว แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างว่าแต่
ว่าแต่อาจจะคน
คอยเสารักเป็นอย่างหัวมาคนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกราย
เต้นเว้นเด้อบัดนี้เด้อ
น้องธิดาเล่ากำลัง ทำใจค่ะ
ทำใจเรื่องอะไร
ทำใจ
กินยาค่ะ
คะ โอ้
กินยา
ยาอะไรลูก
ยาดีเจ็บแก้วค่ะ
ใจยังเกาะ
ดีเกตแก้ว
พารา
แต่เวลาหมอเจ็บแข้วเหรอ
โอ้เพิ่นเจ็บแขวเพิ่นเลยกินยาพาราแก้ปวดเพิ่นทำใจอยู่
เจ็บแก้ว
ก็พอมอยเขา
ทำใจ
ดอกเนาะ เอา
ปวดแขวมัน
เอาฟังลำ
พี่มีรัก
เป็นตา
ต่อเลย
เดียว
นายคักเด้
ค่ะ
จวด
อคนปวดแขวนี่
วันที่มีรักเดียวค่ะ วันที่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วันที่รักจริง อย่าเชื่อ
ขนาดปวดแขวเสียงยังดี
ใครๆเขาว่า วันที่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมวางหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดหากันขอเสียใจไม่แม่นขายก็ขายให้น้องขายของก็ได้รักสวยถึงแม่นมันแพงใครจะแจมมาเลยไอ้เท่าดังใครเท่ารูปหล่อที่ขอสวยไม่สนก่อนกลัว กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมบูรณ์ กลัวอายไม่ราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงทหาร รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวอีก50ดวงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาให้น้ำไก่ก่อน
เอาให้น้ำใกล้ให้น้ำใกล้
น้ำไก่
ให้น้ำนิดหน่อยเนาะ สู่เขาลูกลาสู่เขาเพื่อแก้วเพื่อแก้วเฮ้า
น้ำตาหล่นบนคอเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
รู้สึกว่าแก้มน้องจะบวมๆนะ
หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจก็ไม่ได้เป็นผู้หญิง
ปวดแขวอะไรบุ หรือเป็นเพราะการแต่งหน้าหน้าเต็มเลยเป็นสาวเลย
โอ้ น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง
เดี๋ยววันที่10 ไปชมพร้อมๆกันเลย
เมื่อเขานอกใจมาช้ำระทาย
6 เพลงด่วนเลยวันที่ 10ตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปเลย10
ขอ ร้องไห้ในห้อง เป็น
นาทีเพลงหนึ่ง10 นาทีเพิ่นปล่อยเพลงหนึ่ง
เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหล ไปทวินเขาจะ น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มขวดมองคนสวยคนนั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีวังเกิดคือสันผู้ดีรักบ่มีมองบนทนคงตกหลุมรักตัวเข้าให้จอยไปได้แล้วตั้งคนตัวเก่งคนไทยเด้งใจมันมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม จะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไป
ดนตรีม่วน
นั่งรอย ฝากความหวังรักไว้ทางพอจะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม
แล้ว เออ
ความจำสั่น
ผมจะสั่น
คือหนูเลย
เออ
ย่างไปเอาที่เขามันลืมว่าสิไปเอาย่าง
อีหลาลอง ฝันรักฝันร้ายหรือยัง
ยังเลยค่ะ
อ่ายังไม่ได้ลอง
เดี๋ยวเราไปกับเพลงต่อไปนะคะ
เพลงอะไรคะ
ขอฝากเสียงแรกก่อน เพื่อวันข้างหน้า
ขอยังก่อน
ขอฝากเสียง
ปากเสียง
ค่ะ
เสียงหรือเสียง
เสียงค่ะ
เอาฟันรักฟันลาย
มนุเอิญว่าเสียงค่ะเดี๋ยวห้องมวนกันต่อกับฝันรักฝันไล่กันแล้วกันค่ะ
ฝันรักฝันร้าย
นอนหลับไปก็ยังเพ้อ ละเมอหา
สงสัยเอื้อยเพิ่นกลับไปแล้ว
ละย้อนว่ามันเป็นห่วง ฮักบ่หลังแท้ คิดถึงอ้ายจนว่าฝัน แล้วคือมีแนวบีบคั้น เริ่มมีรักแสนหนักใจ ฮ้อนพระบาทมีไฟมาแผดเผาให้เฮา ฝัน ฝัน ฝันเห็นทุกคืน
แอมมักดนตรีช่วงนี้
เมืองลาวนะคะ วันนี้น้องธิดาลาวใส่ชุดผู้ไทยนะคะ แต่ร้องผู้ไทยไม่เป็นค่ะ
ชุดผู้ไทย
นะคะ ก็จะมาร้องเพลงสวรรค์เมืองลาวแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนำกันเด้อค่ะ ฮ้องผิดฮ้องถูกแน่ ถือโทษโกรธเคืองกันเด้อค่ะ เพราะว่าอันหากะซ้อมค่ะ บ่ได้ซ้อม บ่ได้ซ้อมอีกเลย ก็ซ้อมเมื่อวานนี้นะคะ
สุดยอด
คือสิเก่งแท้
ไปกันต่อกับสวรรค์เมือง
เพิ่งซ้อมเมื่อวานเพิ่นว่า
อันเดียวเบิ่งนี่อ่านออกบ่ก่อ
อ่านออกภาษาลาว
ติ เอาอ่านออกอยู่ภาษาลาว
สำบายดีพี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองลาวเศร้า แล้วแต่ไผสิว่า มันสิโก้บาปลา บาปแดงสั่งไปไกลดอกนะ พี่น้องเอ๋ย
เพลงนี้เพราะ
โอ้น้อ ไผว่าเมืองเด้อละแม่นลาวเศร้า ที่น้องเฮาเด้อละอย่าไปเชื่อ ว่าถ้าลองดูเมืองจังเว้า สิไปเศร้าเด้อละแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่ เอายั่ว ยั่ว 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 เป็นภาษาลาว นี่เด้อหอมแดงใดก็ยังใส่ยังเหลือยังทันบ้านน้องเมืองที่เทคโนโลยีแต่ละแม่นรุ่นนา
เก่งคัก ม่วนพร้อมเพลงเนี่ย
วิไลงามตาเอาโยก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  นี่เด้อยังอุดมสมบูรณ์สมอง ผู้ครองด้วยน้องนำทาธรรมชาติผู้ผาป่าไม้ งามให้สะอ อ่อนซ้อนแท้เดเอาโยกโยกโยก
จำแม่นคักแก้เพลงก็เก่ง เพิ่งซ้อมเมื่อวานนี้ร้องได้ขนาดนี้ สุดยอดอีหลี ม่วน
น้อย แห่งเสรีบาทยิ้มหวานเว้านัวหัวม่วนที่แค่ไปให้มาแลนสวนวันลำสบายดี นี่คือเมืองลาว
อืม
โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจ จึงจันบริคำใจยังพาใจให้ได้ลง บ่แก้วเส้นขวางสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใจทุ่งให้งามลงแม่น้ำโขงยังคงไหล คำมวนเสมองามเหลือใจยาว
เก่ง ม่วนแต่เพลง
สวรรค์นาเขตนั้นมีของดีพาให้ชื่นใจ แขวงอัตตปือหัวพันเสกองนั้นไงจำปาสักปากเสแดนใต้เรื่องน้ำไหลเป็นตาหน้าเบิ่ง แดนคงสาเหตุน้ำท่าบ้านเนื้อนั้นนองงามแห่งพันพันปลาลอผู้สาวน้องคนไทยชมเชย โอ้ดินแดนลาวจังแม่งามเป็นตาหน้าเบิ่งบ้านเมืองวังสวรรค์สั้นเทิงบนภูไอพายสุขสันต์ สวรรค์เมืองลาว
ม่วนดีเด้อ ฟ้อนก็งาม
ลูกมาก่อนน้ำกันเด้อค่ะ โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจ เพียงจันทร์บริคำใจยังพาใจให้ได้ลง บ่แก้วเส้นขวางสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใจทุ่งให้งามโลกแม่น้ำโขงยังคงไหล ขมวนเมืองงามเหลือใจยาบุรีสวรรค์นาเขตนั้นมีของดีพาให้
สะออนเพลงนี้ม่วน
แขวงอัตตปือหัวพันเสกองนั้นไงจำปาสักปากเสแดนใต้จังน้ำไหลเป็นตาหน้าเบิ่ง แดนอีสานหลวงน้ำทาบ้านนานา แห่งปันบ้านปลาลอ สาวน้องเมืองไทย โอ้ดินแดนลาว จักเป็นงามเป็นตาหนาวเบิ่ง บ้านแมงวังสวรรค์ชั้น
เก่งคัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเฮาในมื้อนี้นะคะ
ก็จบไปแล้วพ่อแม่เอฟซี เป็นจั่งใดเพลงเมื่อกี้ ม่วนคัก อีหล่าร้องขนาดเพิ่งแกะมื้อวานนี่ ซ้อมมื้อวานนี่ได้ขนาดนี้ ความจำดีเลิศอีหลีสำหรับธิดาลาว สุดยอดอีหลี ย่านพ่อแม่เอฟซีคิดฮอดคิดถึงก็เลยเอามามัดรวมให้ เป็นจั่งใดแน่นอ เม้นมาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้า ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ แต่อย่าลืมเด้อวันที่ 10 เด้อ วันที่ 10 ปล่อยเพลงสืบสานเพลงของแม่ฮันนี่แล้วหกเพลงรวดเลย วันที่ 10 ตั้งแต่ 9 โมง โดยน้องธิดาลาว ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ